สวัสดีค่ะ พวกเรา STARDASH ค่ะ พวกเรา STARDASH นะคะ เป็นจิกะไอดอลนะคะ ซึ่งจิกะไอดอลแปลว่าอะไรคะน้องเหมียว
แปลว่าวงที่ไม่มีค่ายค่ะ
คำว่า STARDASH เนี่ยมาจากคำพ้องเสียงว่า Stardust ที่แปลว่า
ละอองดาวค่ะ
พวกเราก็เปรียบดังละอองดาวดวงเล็กๆ ที่ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง ที่กำลังพุ่งไล่ตามความฝัน dash ออกไปอะค่ะ ก็เลยกลายเป็น STARDASH ค่ะ คอนเซปต์ชุดของเรานะคะ เป็นแนว Ranger ค่ะ แบบเดินทางข้ามเวลา
ตอนนี้เรามีสองซิงเกิลนะคะ
ซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะ ชื่อเพลงว่าดาวน้อย ความหมายของเพลงก็จะเหมือนกับชื่อวงเลย คือการพยายามไล่ตามความฝัน
เพลงที่สองชื่อรักแท้ของเธอวงเล็บฉันค่ะ เป็นเพลงเกี่ยวกับการย้อนเวลากลับไปสารภาพรักกับคนที่ชอบค่ะ
สามารถส่งเพลงนี้ให้คนที่เราแอบชอบได้นะคะ
ก็รู้สึกภูมิใจที่เพลงของพวกเราได้ไปโลดแล่นอยู่ในเกม Audition ที่หนูเคยเล่น ก็วันนี้ก็ได้เล่นเพลงของตัวเองแล้วเกม Audition เนี่ยก็คือแบบอันดับหนึ่งสำหรับหนูนะ เป็นคนชอบฟังเพลง เป็นคนชอบร้องเพลง แล้วก็ที่สำคัญก็มีการแต่งตัวด้วยเนาะ
ใช่ สไตล์ที่ชอบแต่งก็จะเป็นน่ารักน่ารักพองๆหน่อย ถ้าเท่ก็เท่ไปเลยแบบสาย dark
ของหนูจะเป็นแฟนตาซีค่ะ เพลงหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งเพลงหนึ่งเปลี่ยนชุดหนึ่งเอาไว้ขิงอะค่ะ สำหรับเกม Audition เนี่ยที่เปิดพื้นที่ให้ แอล จี บี ที ด้วยหนูก็รู้สึกดีนะ ไปเปิดโลกเหมือนได้คุยกับเพื่อนมันก็คลายเหงาให้เราได้เหมือนเราไม่ได้อยู่แค่ในห้องนะคะ
ตามพวกเราได้ที่ Facebook STARDASH ค่ะ
ตามนี้ได้เลยค่ะ
ส่วน Instagram นะคะ ก็จะเป็นชื่อของพวกเรา dot stardash ค่ะ
ออดิชั่นเป็นมากกว่าสังคมเกมออนไลน์
อย่าลืมมาเล่นเพลงของพวกเรากันเยอะๆนะคะ
ถ้าเธอเปิดใจให้ฉัน เราเราก็รักกันเลย